โอ้โห นี่หัวใหญ่เลย นี่จะเป็นตูดสีขาว ออกสีชมพู นี่ทุกคน เยอรมันเขามีอีกชื่อนะคะเขาชื่อ Radieschen เนาะ ว้ายมาหอมตะมะฮกเนี่ย อันนี้มันสีชมพูทุกคน ปู่มาค่ะ เดี๋ยวจะเก็บแรดิชให้พ่อปู่เอาหัวสวยๆกัน ทุกคนนี่อุ้ยดู ดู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  อือหือ โอ้โห พ่อบอกเอานิดหน่อยนะ โอ้ทุกคนดูหัวใหญ่เลย นี่ นี่ หัวสวยๆเลยเอาหัวสวยๆ ให้พ่อ อืมโอ้ยนี่ตูดแตก ตูดแตก ตูดแตน หว่านแบบว่าห่างกันหน่อยๆ โอ้อันนี้ก็ตูดแตก นี่มันติดกันนี่อุ้ยนี่นี่ทุกคน สวยเลย อันนี้มันจะตูดสีขาวนะคะ อือหือ ฮะ ดอก noch bisschen noch พ่อบอกพอแล้ว <laughs> Noch bisschen อ้าวคือหัวแตก Ist bisschen kaputt Kopf kaputt อันนี้หัวแดง
Eli, komm her.
ไปล้างนี่สีสวย
Eli, komm her.
นี่ล้างแล้วค่ะแมว กินอิ่มแล้ว เก็บให้พ่อปู่แล้วมาเก็บอีกทุกคนเดี๋ยวจะ เก็บส่วนนี้เดี๋ยวคุณหญิงจะลงตรงนี้โหระพานะคะ เพราะว่ามันเป็นแปลงโหระพาแปลงพริกนะทุกคน อันนี้หว่านไว้แบบว่าเราทำแปลงแล้วเนาะไอ้พวกนั้นมันยังลงไม่ได้มันต้นเล็กอยู่นะคะ ตอนนี้มันก็ต้นพอลงได้แล้วนี่ เห็นไหมคุณหญิงลงแล้วโหระพา ลงแบบนี้เลย เราปลูกเองน่ะ ใบก็กินได้นะทุกคน คุณหญิงจะเอาใบไปแกงอ่อมดูใบงามงาม ใบไปแกง แกงอ่อมแกงส้มก็ได้นะทุกคน เห็นไหมหัวเล็กๆ หัวน้อยๆก็มี นี่ อันนี้หัวใหญ่ มันมีแมงนี่มาแย่งกินนะนี่ นี่ แมงเห็นไหมดู อุ้ยพึบเลยแมงอันนี้ มันจะมากินข้างบนนี่ดู โอ้โห นี่หัวใหญ่เลย นี่หัวใหญ่เลยอู้ แรดิชหัวงามๆดูจ้ะ นี่น่ารักตะมุตะมิ นี่จะเป็นตูดสีขาว ออกสีชมพู นี่ทุกคน แรดิชสีขาวก็มีนะ ที่นี่เขาชื่อ Radieschen นะทุกคน เออดูอันนี้ดูอันนี้ อุ้ยหัวใหญ่เลยอันนี้โอ้โห หัวบักใหญ่เลย ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวไปล้างกัน ตำเส้นเล็ก นี่ไข่ต้ม แรดิชสดๆจากสวนของเราค่ะ มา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  มาค่ะ มาเร็ว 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 ตำเส้นเล็ก กินกับแรดิช อืม อืม เยอรมันเขามีอีกชื่อนะคะ เขาชื่อ Radieschen เนาะ ว้าย มาหอมตำบักหุ่งเลย อันนี้มันสีชมพูทุกคน อืม ถ้ามันแก่มากมันจะออกเผ็ดๆนะทุกคน อืม อืม อ๋อ แซ่บ ใบมันก็กินได้นะทุกคน แต่ว่า มันจะรสชาติเหมือน ผักกาดหินบ้านเฮาไหมคะ ผักกาดเขียวน้อยนะ นี่ใบมัน กินได้ คุณยังชอบเอาไปแกงอ่อม เอาไปคั่นสมผักก็ได้ อืม เนี่ยมันจะเหมือนผักกาดหิน เอาไปกินกับป่นปลาด้วยแซ่บแซ่บ ป่นปลาทูนะทุกคน <laughs> หาแต่แนวกิน เอาไปแกงอ่อม ใส่ ไก่ ใส่ไข่ ใส่หมู แซ่บ ถ้าได้ผักชีลาวเด้อ แล้วก็หอมผสมกันนะ แซ่บ เราปลูกเองเนาะ ปลอดสาร ใบกินได้นะคะ ถ้าซื้อตามร้าน ไม่ต้องกินหรอก กินแต่หัวมัน เขาฉีดยาอยู่แล้วทุกคน ตอนนี้ทุ่มหนึ่งแล้วนะทุกคน <laughs> ทุ่มหนึ่งยังสว่างอยู่นะคะ ไปจนสามทุ่มนั่นแหละ คุณเองอยู่ในสวนจนสามทุ่มครึ่งจะสี่ทุ่ม อืม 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 กรอบกรอบกรอบ สลัด มันจะออก ฉุนๆ ถ้าใครกินแรกๆมันจะเผ็ดนิดๆนะ ถ้าอากาศร้อนปลูกมัน มันจะไม่ค่อยขึ้นงามนะทุกคน ต้องปลูกช่วงอากาศเย็นๆ อืม หอมน้อย อืม กรอบ อืม หมูอบ ตำเส้นเล็ก เมืองไทยก็ปลูกได้นะคะ ปลูกได้ ปลูกลองดู อืม หอมหน่อย อืม แซ่บ ใบมันงามงาม เอาไปคั้นส้มผักเด้อ แกงอ่อม เอาไปอืม อย่างละ <laughs> ว่าจะว่าอย่าง แรดิชเอาไปทำกิมจิได้นะทุกคน โอ้ อืม ครับ ค่อย ใบมันรสชาติ ผักกาดเขียวน้อยผักกาดหินบ้านเรา เปรี้ยว เคยกินบ่คะผักกาดหินผักกาดเขียวน้อย แซ่บ เอามาออมแซ่บแซ่บกินกับป่น อืม มะเขือเทศ หัวสีแดง พ่อปู่ก็ชอบกิน อืม แซ่บ เป็นสีหนาวๆเนาะไปเนี่ย อากาศเย็นๆ อืม มีแสงเลย อืม สดชื่น ไปแล้วค่ะทุกคน ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้า เดี๋ยวจะให้ได้อ่อม จะเฮ็ดแกงอ่อมให้เบิ่งนะคะเด้อ บ๊ายบายค่ะ แซ่บหลาย อู้ อือคนเยอรมันที่เนี่ยเขาไปทำสลัดนะคะ หั่นแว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 ่น คลุกกับสลัด ทำได้หลากหลาย ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะที่มารับชม หวังว่าทุกคนจะ ไปหาอะไรกินด้วยจ้ะเด้อ <laughs> บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ Auf Wiedersehen.